ว้าววันนี้เราเห็นสัตว์มากมายเลย อยู่ในน้ำทะเลโอ้ตัวแรกเลยนะครับ เราก็เจอเจ้าเป็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะจับสัตว์ทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปเรียงรายกันนะครับ ดูสิครับว่าเราจะจับได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเจ้าเป็ดนะครับ เลยตัวที่สองก็คือเจ้า แม่ไก่นะครับ chicken แม่ไก่ ตัวที่สาม เราจะจับมาใส่ตะกร้า แต่เราไม่มีตะกร้า เราก็ต้องใช้มือจับหอยนะครับใส่สามตัวแล้วนะครับ เราจะเอามาเรียงกันตรงนี้ ไปครับเราจะเจออะไรอีก โอ้ อันนี้เรียกว่าอะไร crab นะครับ ก็คือเจ้าปูนั่นเองโห ไปไปไปเฮ้ยนี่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 เราเจออะไร ว้าว เราเจอเจ้าห่านนั่นเอง ไม่ใช่ห่านทองคำนะครับ เป็นห่านสีเทานี่ ต่อไปเฮ้ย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 เราเจอตัวอะไรครับ เจอเรียกว่า อันนี้เรียกว่าอะไร croc อะไร crocodile นะครับ คือเจ้าจระเข้นั่นเองครับ ไปไป เอามันไปวางไว้ตรงนี้ ครับ นี่ ต่อไปเราจะไปจับตัวอะไรกันดี เฮ้ย เจ้านี่มันจมน้ำอยู่ เขาเรียกว่าอะไร elephant ก็คือเจ้าช้างนั่นเองนะครับ เฮ้ย นี่อีกตัวหนึ่ง คืออะไรคือเจ้า dog นั่นเองเฮ้ยแล้วนี่เจออะไรครับ
ปะการัง
ปะการัง โอ้โห ต่อไปครับ เฮ้ย ว้าว เราเจออะไรครับ turtle เต่านะครับ เรามาเจอเต่า โอ้แล้วตอนนี้นะครับเต็มไปหมดเลย ดูสิ นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อน กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย